รอยไทยไอเดีย
สวัสดีครับ ผมอดัมกับรอยไทยไอเดียนะครับ เมนูหนึ่งที่ผมประทับใจมากๆก็คือฉู่ฉี่นะครับ ผมชอบรสเผ็ดหวานของมัน อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือกุ้งย่างนั่นแหละนะครับ ถ้ามาทำด้วยกันนะครับ ฉู่ฉี่กุ้งย่างนั่นแหละ มันจะยากไหม ไม่แน่ใจนะครับ ว่าตัวเองจะทำได้หรือไม่ มาดูกัน โอเค เริ่มแรกนะครับ ต้องเปิดไฟก่อนแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูกุ้ง 6 ตัวของเรานะครับ ปรุงรสชาตินะครับ ใส่เกลือนะครับ salt เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยนะฮะ pepper เสร็จแล้วใส่น้ำมันมะกอกนะฮะ คลุกนะฮะ ให้มันทั่ว โอเค เดี๋ยวเช็คดูนะครับว่าร้อนพอหรือยังครับ Ooh, that's hot, it's ready มันพร้อมจริงๆนะฮะ เราเอาทีละตัวนะครับลงไปนะฮะ อย่าลืมนะครับ กุ้งมันก็สุกง่ายมากนะครับ ไม่ต้องพลิกไปพลิกมาอะไรมากมายนะครับ รอให้มันขึ้นสีก่อนแล้วค่อยพลิกก็ได้นะครับ ทีเดียว ได้เห็นสีได้ชัดนะฮะ สวยงามแล้วนะฮะวู้ปิดไฟก่อนนะครับ แล้วก็เอากุ้งมาพักนะฮะที่จานใบเดิมนะฮะโอ้ได้กลิ่นหอมมากนะครับ โอเค พักกุ้งไว้ที่นี่ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับจะทำรอยไทยแกงแดงนะครับ ซึ่งจะทำซอสฉู่ฉี่นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาเทลงไปนะครับ อันนี้เราใช้กระทะใบเดิมนะครับ เพื่อให้รสชาติของกุ้งเข้าไปอยู่ในซอสด้วยนะครับ จะได้ซึมซับเข้าไปนะฮะ คนให้มันงวดนะครับ ให้รสชาติได้เข้มข้นนะฮะเสร็จแล้วก็มาปรุงรสชาติอีกนิดนึงครับด้วยเกลือและพริกไทยนะฮะโอเคนี่น่าจะพอดีนะครับ คนอีกนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็พร้อมจัดจานได้นะครับ ซอสฉู่ฉี่ของเรามาเทลงไปในจานนะฮะ เอากุ้งลงมาก็ได้นะครับใส่ตรงกลางนะครับ ให้มันสวยๆนะครับ เหมือนเป็นเกาะตรงกลางนะฮะ อย่างนี้นี่ก็ดูสวยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เอาหัวกะทิมาใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เทไปรอบๆอย่างนี้นะฮะ อันนี้ไม่ใช่หัวกะทิธรรมดาทั่วไปนะครับ อันนี้คือหัวกะทิของชาวเกาะด้วยนะครับ ซึ่งมันจะเพิ่มความหอมของมันด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาปรุงรสชาติต่อนะครับ ด้วยใบมะกรูดนะฮะ แล้วก็พริกแดงนะฮะ ตรงกลางนะครับ สวยงามนะครับ พร้อมกินแล้วนะครับ โอ้ยอย่างนี้เลยนะครับ อดัมยังจำได้นะครับ ครั้งแรกมากินฉู่ฉี่ที่ประเทศไทยรู้สึกประทับใจกับรสชาติของมันมากๆนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะทำยากนะครับ วันนี้มาพิสูจน์ว่าตัวเองผิดนะครับทำง่ายมากนะครับกับรอยไทยนะครับ เดี๋ยวอดัมขอตัวไปคิดเมนูใหม่ๆสำหรับคราวหน้านะครับ คราวนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ร้อยไทยไอเดีย
Ampolfood The Healthy Taste.